รยุทธครับแฟนคลับถามทนายวีรยุทธนะครับว่าถ้าจะซื้อบ้านสักหลังเพื่ออยู่อาศัยเนี่ยจำเป็นหรือไม่ต้องวางเงินมัดจำจำนวนสูง วางจำนวนต่ำหรือน้อยได้หรือไม่ และการร่างสัญญาจะซื้อจะขายบ้านเนี่ยต้องมีทนายความในการร่างหรือไม่นะครับขอตอบอันดับแรกเลยนะว่าการที่เราจะซื้อบ้านจากคนขายนะครับทำสัญญาจะซื้อจะขาย การวางมัดจำนั้นไม่ควรนะครับไม่ควรจะวางเป็นจำนวนเยอะ อย่างเช่น ซื้อบ้านราคา ห้า ล้านวาง ห้าแสนเนี่ยอาจจะมองว่าเกินกว่า ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ของราคาซื้อขาย ซึ่งมีโอกาสที่จะทำให้ผู้ขายนั้นบิดพลิ้วพอถึงเวลาไม่ไปโอนเพราะอะไรอย่างเช่นตัวอย่างเขาไปรับมัดจำหลายคนนะครับรวมกันมานะครับไปหลอกคนนั้นคนนี้นะครับพอถึงเวลาไม่โอนให้เราเพราะได้เราไปตั้งห้าแสนแล้วไม่จำเป็นต้องโอนให้เราครับไปหลอกคนอื่นไปขายคนอื่นได้ราคาเต็มเขาก็สามารถที่จะทำได้เห็นไหมครับอันนี้มันมีช่องว่างฉะนั้นถ้าเกิดเราเจรจากันได้นะครับเราไปคุยกับเขาในฐานะผู้จะซื้อและผู้จะขายไปคุยเจรจากันขอวางมัดจำในจำนวนที่อาจจะ ห้าหมื่น หนึ่งแสน ไม่เกิน สองแสน เพื่อป้องกันนะครับว่าพอเวลาถึงกำหนดวันโอนนะครับเรามีเงินพร้อมแต่เขาไม่มาโอนนะครับอย่างนี้เราก็ฟ้องให้เขาโอนในราคาที่ซื้อขายกับเราได้นะครับแม้อนาคตราคาที่ดินอาจจะเพิ่มขึ้นแต่ตอนที่เขาทำกับเราเขาขายราคาสมมติห้าล้านพออนาคตนะผ่านไปปีสองปีราคาหกล้านเจ็ดล้านอย่างนี้เราก็ฟ้องให้เขาโอนห้าล้านนะครับก็ควรจะต้องมีทนายความนะครับไม่ว่าจะเป็นการเข้าอยู่หรือไม่เข้าอยู่หรือสภาพของบ้านเป็นบ้านมือสองหรือต้องมีสิ่งอำนวยความสะดวกอะไรผู้ขายต้องทำอะไรบ้างอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วถ้าเกิดไม่ไปโอนจะต้องมีค่าปรับหรืออะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับปรึกษาปัญหาข้อกฎหมายกับทนายวีรยุทธนะครับโทรศัพท์หรือส่งไลน์กันได้แล้วถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ครับสวัสดีครับ